สวัสดีครับลูกกลิ้งสันติการช่างและโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้นะครับทำการจัดส่งโรตารี่นะครับสองตัวนะครับของบริษัทฟาร์มเทคนะครับ ตัวนี้นะครับรุ่นสองเมตรยี่สิบนะครับส่งให้ลูกค้าที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับและตัวที่สองนะครับไปอำเภอพยุหคีรีนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านใดสนใจสินค้านะครับโทรสอบถามเราได้เลยนะครับ พบกันที่บ้านลูกค้าได้เลยนะครับบาย ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับมาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวที่สองนะครับ ครับให้กับคุณลูกค้านะครับ คุณอำไพเกิดอยู่นะครับตำบลสะทะเลอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตัวนี้นะครับอำเภอพยุหคีรีนะครับ เรามาเป็นตัวที่สี่นะครับเสาร์ที่แล้วก็มานะครับเสาร์นี้ก็มาอีกนะครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมขอแนะนำวิธีใช้ก่อนเลยนะครับ เริ่มจากฝั่งทางห้องโซ่นะครับ หัวรุ่นใหม่จะเป็นหัวจุกเกลียวนะครับ รุ่นเก่าจะเป็นหัวจุกยาง นะครับ ทั้งสองด้าน นะครับ แล้วก็ห้องโซ่นะครับ เป็นโซ่เบอร์ร้อยยี่สิบ เบอร์ร้อยยี่สิบแบบข้อหนา หนาพิเศษจากทางบริษัทฟาร์มเทคเติมน้ำมันเข้านี่ นะครับ ถ่ายออกตัวจุดล่างสุด นะครับ จุดล่างสุดตัวนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เติมเติมเข้านี่ เติมถึงระดับนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ มีอะไรถามได้เลยนะครับ ครับ แล้วก็ นะครับระดับน้ำมันอยู่ตรงนี้น้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยยี่สิบเบอร์ร้อยสี่สิบนะครับ แต่ตอนนี้เขาเติมมาจากบริษัทเรียบร้อยนะครับ ครับไม่มีตัวตั้งโซ่ ตั้งโซ่อัตโนมัติ นะครับ แล้วก็ฝาท้ายเป็นระบบนะครับ S curve เป็นรูปตัว S นะครับปาดดินเรียบ ปั่นได้ทั้ง นาแห้งและนาน้ำทั้งนาและไร่พูดง่ายๆครับ แล้วก็เสาสปริงปรับตั้งได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะพิเศษหน่อยปรับตั้งได้หลายระดับ แล้วก็จะเปิดฝาก็ได้ครับปรับขาเอา ตัวนี้เปิดฝาให้มันเป็นฉาก ครับก็ได้เวลาเราล้างเราก็เปิดฝาออกเอาน้ำฉีด นะครับ ปั่นดินออกนะครับล้างทำความสะอาดนะครับหลังจาก
อันนี้ปรับตามรูนี่
ปรับได้ครับนี่ปรับตามรูนี้ได้ได้ได้ทุกรู
มาหมดเลย
ได้ทุกรูครับ แต่ตัวนี้
เนี่ยรอบนี้
ครับตัวนี้เป็นเป็นที่เดิมคงที่
ตัวนี้คงที่
ครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมีตาแมวดูระดับน้ำมัน นะครับตาแมวดูระดับน้ำมันแล้วนะครับ เป็นรุ่น เอส ที อาร์ หนึ่งแปดห้า สี่ เอ็กซ์ นะครับ Super Gen T นะครับ หนึ่งแปดห้า สี่ เอ็กซ์ Super Gen T นะครับ ครับ เรื่องการ เรื่องฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น จะเป็นหัวอัจระบี
ครับ
ครับ แต่ผมเติมน้ำมันเกียร์มาให้หน่อยนึง น้ำมันเกียร์เพื่อว่าเวลาน้ำมันเกียร์มันจะไหลเข้าลูกปืนมันจะทนหน่อย เราไม่ต้องอัดจระบีบ่อย นะครับฝา ขาขาสกีก็เหมือนกันเหมือนเดิมปรับตั้งได้
ครับ
สี่ระดับ นะครับ แต่พิเศษหน่อยจะมีขาสกีสองชั้น ครับจากทางบริษัทขาสกีสองชั้น
อันนี้ใช้งานได้เลยเรียบร้อยหมดแล้ว
ตัวนี้ใช้งานได้เลยครับเพราะใส่น้ำมันไม่เรียบร้อยพร้อมใช้ครับผมทำให้เรียบร้อยบริษัททำให้เรียบร้อยครับลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม
เรียบร้อย
นะครับเรื่องของแถมนะครับแถมเสื้อจากทาง ร้านเราหนึ่งตัวนะครับพวกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับแล้วก็ ของบริษัทฟาร์มเทค นะครับอีกหนึ่งตัว รวมเป็นสองตัวนะครับ แล้วก็สลักเหมือนเดิมนะครับแถมครบ ทั้งสามนะครับแล้วก็ยอยนะครับแถมครบตรงรุ่นนะครับ เพิ่มอีกนิดนึงครับใบโรตารี่ฟาร์มเทคของเรานะครับ หนาเจ็ดมิลนะครับหนาพิเศษจากทางบริษัท หนาเจ็ดมิลเรื่องอะไรมีครบไม่ต้องห่วงนะครับสั่งโรตารี่จากทาง ร้านเราหรือฟาร์มเทคอะไรมีครบไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องใบเรื่องทุกอย่างมีครบโทรสั่งผมได้หรือสั่งบริษัทโดยตรงก็ได้ครับ เพราะว่ามี มีอะไรมีครบนะครับ ครับโรตารี่ เอส ที อาร์ หนึ่งแปดห้าสี่ เอ็กซ์ นะครับใส่กับรถไถ คูโบต้า L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ ดี ไอ นะครับตัวนี้เป็น ดี ไอ จะใส่ได้ทั้ง ดี ไอ และไม่ ดี ไอ ก็ใส่ได้เลยครับมันจะเป็นสี่สิบห้าแรงนะครับสี่สิบห้าแรงขึ้นนะครับสี่ห้า สี่เจ็ด ห้าสิบนะครับใส่ได้หรือยันมาก็ใส่ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นหรือรุ่นอื่นนะครับโทรสอบถามเราได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับแต่เงินไม่ถึงเงินไม่พอนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับข่าวดีนะครับ ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับแต่เงินไม่ถึงนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้ววันนี้นะครับเป็นเป็นข่าวดีนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ สำหรับปีนี้นะครับสามารถสั่งได้เลยนะครับครับผมขอสอบถามหน่อยครับว่าได้เบอร์โทรทางร้านเรามาจากช่องทางไหนครับ
YouTube
ดูดู YouTube เนาะ ครับดูเห็นศึกษามา แบบไหนบ้างครับดูเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็
พูดดังๆหน่อยครับ
หนึ่ง หนึ่งปี
ศึกษาดูหนึ่งปีแล้ว ดูจากร้านอื่นหลายๆร้านหลายๆที่
ร้านอื่นไม่ได้ดู
โอ้ดูเห็นแต่ร้าน โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ที่เดียวเลย ครับก็เลยมั่นใจว่าเห็นเรามาส่งอยู่แถวแถวอำเภอ
ตำบลนิคมตำบลนิคม
อำเภอนี้ด้วยตำบลนิคมเขาบ่อแก้วด้วย ก็เลยมั่นใจว่าเรามาส่งแน่นอน
ใช่
ครับโทรสั่งร้านเราได้มัดจำเงินไหมครับ
ไม่ได้มาจับ
ไม่ได้มัดจำเนาะเรามีบริการส่งฟรีต่างหากไม่มัดจำและส่งฟรีด้วย
ครับ
นะครับท่านใดนะครับที่กำลัง เห็น คลิปนี้นะครับ เรา เรามั่นใจว่าสั่งนี้ได้ของแน่นอนเนาะ
ครับ
บอกบอกไม่ต้องมัดจำนะครับ ครับฝากฝากหน่อยว่าท่านใดเห็นคลิปนี้ ฝาก ฝาก